안녕 친구들 저는 nusyeon입니다. เอ๊ะอะไรนะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ reaction นะครับ เราจะมาทำ reaction กันซึ่งการ reaction ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการ reaction วงที่เราแบบดู Survival มาแล้วก็เขาได้เดบิวต์กันแล้วนะทุกคน ดีใจมากจริงๆ เอ่อวงนี้ที่เราจะมา react กันเนี่ยก็คือวง Enhypen นะฮะทุกคน เขาอ่านว่า Enhypen อะเราไม่รู้ว่าทุกคนอ่านว่ายังไงเราอ่านว่า Enhypen ตลอดเลย ถ้าใครรู้เนี่ยว่าจริงๆแล้วอ่านว่ายังไง Enhypen หรือว่า Enhypen หรือว่า Enhype เฉยๆ คือลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะสำหรับเราเนี่ยเราเรียกว่า Enhypen เนาะเราเรียกตามภาษาเกาหลีเขานะฮะเขาได้เดบิวต์แล้วนะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Given-Taken นะฮะ Taken ว่ะ Taken Given-Taken นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย น้องจองวอนเลือกกระดาวหลายลูก ไป เฮ้ย ไปจริง อืม location ดี location ดี อืม เฮ้ย เหลือซอนนูคนเดียวแล้ว ไปมองตรงไหนเราตรงนี้ดีกว่า อืม เจกับเจ๊ก คนหล่อกับคนหล่อสู้กัน สู้กันว่ะ มองหน้ากัน feeling แบบนิ่งๆ เย็นชาเย็นชาหน่อย อุ้ย อะไรอะ fake เหรอ เฟส เฟด อุ้ย สายตามองไปหาเจ๊อย่างเดียวเลย มองคนอยู่ตรงกลางสี่มอง center สองงุนสองงุน อ๋อ อุ้ย อุ้ย จะชมท่าเต้น จองวอนเสียงดีอ่ะ อืม เฮ้ย ลอยได้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเก้าอี้โยก คืออะไรอ่ะ จองวอนโดนกัดอ่ะลูก ว้าว เฮ้ยฉันประทับใจเจคมากเลยอ่ะ ยิงธนูแล้วยิงธนูแล้วอุ้ยมีท่ายิงธนูด้วย ท่ามันเท่อะท่ามันเบาแต่ท่ามันเท่อะทุกคน เว้ยเขามีเนื้อเรื่อง ซองฮุนหล่อมากมากๆเจก็หล่อมาก เจเต้นดีมากเลยอะ อ๋อ อุ้ย มีเนื้อเรื่องต่อมีเนื้อเรื่องต่อ อืมน้องจองวอน อุ้ย ขนลุกเลยอ่ะ moment เมื่อกี้ก็คือน้องจองวอนแบบจิตมากจิตแบบ <laughs> ฉันนึกว่าน้องจองวอนจะเป็นคนที่แบบธรรมดาที่สุดในกลุ่มนั้นแล้วก็มีความแบบเออธรรมดาแต่ว่าคนในกลุ่มนั้นก็จะมีความแบบเออเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบน้องจองวอนไม่รู้เรื่องแล้วน้องจองวอนก็คือโดนกินจ้าอะไรประมาณนี้แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วก็คือน้องจองวอนก็คือกลายเป็นกับ เพื่อนๆไปแล้วเรียบร้อยนะฮะอ่าเรามีการไปดูเนื้อเรื่องไม่เชิงว่าดูเนื้อเรื่องแต่ว่าได้เห็นผ่านๆเนาะเกี่ยวกับ เอ็ม วี ในครั้งนี้นะฮะ เอ็ม วี เพลง Given-Taken นะฮะมีการอิงมาจากการ์ตูนนิดนึงนะฮะแล้วก็ผสมผสานกับความเป็นเอ่อแวมไพร์นะฮะตามเนื้อเรื่องการ์ตูนเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นสถานแบบรับเลี้ยงเด็กอะไรประมาณนี้แล้วก็เอ่อเป็นการค้าเด็กให้กับ ปีศาจให้ปีศาจกินอะไรประมาณนี้เหมือนเลี้ยงเหมือนเป็นโรงเลี้ยงสัตว์แต่ว่าไม่ใช่เลี้ยงสัตว์เป็นเลี้ยงคนแทนเพื่อเอาไปกินนะฮะทุกคนอันนี้คือเนื้อเรื่องประมาณเนื้อเรื่องของของการ์ตูนนะทุกคนแต่น่าจะมีการดัดแปลงมาเป็นอย่างอื่นแทนจากไปกินกลายเป็นเหมือนแพร่เชื้อกันแพร่เชื้อว่ะเออคายคายตะขาบให้กันอะไรประมาณนี้เนาะเออก็คือเหมือนแบบเราไม่รู้ว่าทุกคนเป็นกันอยู่แล้วไหมหรือหรือสตาร์ทจากน้องซอนนูแล้วค่อยเป็นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่เออน้องจองวอนน่าจะเป็นสุดท้ายที่เออโดนกัดแล้วก็กลายเป็นแวมไพร์เนาะอันเนี้ยดูจาก เอ็ม วี เมื่อกี้แล้วก็เดาๆน่าจะใช่นะฮะทุกคนโดยรวมคือดีแล้วก็พวกท่าเต้นกับร้องเนี่ยเฮ้ย เราชอบมากๆเลยท่าเต้นอ่ะคือมันเบาแต่มันดูมีเสน่ห์มันดูมีความแบบเฮ้ยเท่ว่ะอะไรประมาณนี้ทุกคนส่วนการร้องเนี่ยเราชอบเสียงน้องจองวอนมากๆเลยอะน้องจองวอนร้องดีมากจริงๆเสียงน้องจองวอนคือดีมากจริงๆนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราชื่นชอบมากๆเลยเราก็เห็นว่าเป็นการพัฒนาที่อย่างเห็นได้ชัดของน้องเจคก็คือ การแสดงสีหน้า feeling ต่างๆคือเราโคตรชอบเลยไม่ว่า part ไหนๆ ก็ตามของใครก็ตามน้องเจคจะคง keep feeling ไว้อยู่ที่เดิมคือ feeling ชัดเจนมากขึ้นว่าแบบเอออย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วก็ไปกับทุกคนได้ดีนะทุกคนอันนี้คือเราชอบมากจริงๆคนอื่นๆอ่ะคือดีอยู่แล้วนะแล้วก็ซองฮุนคือหล่อมากเจก็คือหล่อมากแล้วก็แล้วรู้สึกว่าชอบลายเต้นของเจมากจริงๆนะฮะเออแต่ว่าเสียดายที่ไม่ค่อยเห็นลายเต้นของ นิกกี้เท่าไหร่นะนิกกี้นี่คือเขาเป็น main เต้นแบบเออ main เต้นเลยอะแต่ว่าแอบไม่ค่อยเห็นคนหรือว่าเราดูไม่ค่อยชัดเองหรือว่าเราดูไม่ทั่วถึงเองต้องไปดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคนแต่โดยรวมเพลงคือดีต้องไปฟังอีกรอบหนึ่งนะทุกคนโอเคสำหรับวิดีโอนี้กับการ reaction วง ENHYPEN นะฮะกับเพลง Given-Taken นะฮะก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนฝากน้องๆ ENHYPEN กันด้วยนะฮะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะฮะบ๊ายบาย